สวัสดีครับวันนี้ผมเอามาชี้เป้าบ้านพร้อมกิจการห้องเช่าท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้เจ้าของกำลังปรับลดราคาเลยครับ ซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอน ทำเลดีด้วยพื้นที่ก็เยอะครับ บ้านพร้อมที่ดินพร้อมห้องเช่าครับ จากเดิมขายอยู่ สี่ล้านบาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง สามล้านสองแสนบาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าครับ ลดไป แปดแสนเลยนะครับ เหลือแค่ สามล้านสองแสนบาทเท่านั้นครับ สาเหตุที่ ขายลดราคาถูกๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเจ้าของต้องการย้ายไปอยู่กับลูกหลานที่นครราชสีมานะครับ เจ้าของอยู่กันสองคนตายาย ดูแลไม่ไหวเลยขายในราคาสุดคุ้มเลยทีเดียว ที่พักอาศัยอยู่ในบ้าน พร้อมห้องเช่านะครับ พร้อมอยู่ได้เลย เจ้าของขายเองครับ บนพื้นที่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวานะครับ มีบ้านและห้องเช่าสองหลัง หลังที่หนึ่งครับเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูน ครึ่งไม้ มีสามห้องนอน แถมแอร์ให้หนึ่งตัวครับ พัดลมสองครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวไทย หนึ่งห้องโถง แล้วก็มีห้องรับแขกด้วยครับ มีบริเวณกว้างครับ บริเวณที่เหลือกว้าง จัดสวนหย่อมปลูกพืชผักสวนครัวกันได้ แล้วเจ้าของปลูกพืชผักไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ แล้วก็มีผักหวานป่าด้วย อายุ สาม ปี เก็บผลผลิตกินได้แล้ว มีบ่อปลาให้หนึ่งบ่อ เล้าไก่ให้หนึ่งเล้า แล้วก็หลังที่สองเป็นห้องเช่าครับ ปัจจุบันมีคนเช่าเต็ม ซื้อไปมีรายได้เข้าได้เลยครับ สร้างรายได้ได้ทันที ตัวห้องเช่า สามห้องนอน สามห้องน้ำครับ มีห้องน้ำในตัวบ้าน เป็นส่วนตัว มีแอร์หนึ่ง พัดลมสอง บริเวณห้องเช่าก็สามารถจอดรถยนต์ได้หลายคันเลยครับ สามคันครับ จอดมอไซค์ได้อีกหลายคัน อยู่ในเขตเทศบาลเมือง ตำบลในเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอเมืองด้วย ตัวที่ดินติดถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตร มีกำแพงเสริมเหล็กเรียบร้อยครับ เสริมเหล็กคอรส แข็งแรงมั่นคง ล้อมรอบทั้งสี่ด้านเป็นส่วนตัวครับ อาณาเขตชัดเจน ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนในย่านธุรกิจขนาดใหญ่ ชุมชนหลังสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น โซนใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้โรงเรียนหลายแห่งเลยทีเดียว อย่างเช่นวัดอารามหลวงหนองแวงเก้าชั้น เป็นวัดที่สวยงามมากๆครับ ยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สอง ใกล้โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สาม ใกล้โรงเรียนเทศบาลวัดกลางและวัดกลาง สี่ ใกล้บึงแก่นนคร และก็ยังใกล้ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อย่างเช่นเซ็นทรัลพลาซ่า โลตัส บิ๊กซี ประตูน้ำ อูฟู่ แมคโคร และบขสสามใหม่ เดินทางสะดวกสบายแน่นอนครับ การเดินทางประมาณ สิบ นาทีได้ บริเวณใกล้เคียงมีอพาร์ตเมนต์ หอพัก บ้านเช่า ค่าโอนกรรมสิทธิ์ก็คนละครึ่งกับเจ้าของนะครับ ข้อเสนอสำหรับท่านที่อยากซื้อหากสะดวก อยากจะให้ไปดูฐานที่จริงเจรจากันก่อนจะดีมากครับ ไปดูฐานที่จริงกันได้ ประกอบการตัดสินใจเจ้าของแจ้งมาเองเลยนะครับ ไปดูแล้วชอบแน่นอน มาก่อนได้ก่อนครับ ทำสัญญาจะซื้อจะขายได้ก่อน ช้าหมดอดนะครับ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรเบอร์ไลน์อัตโนมัติตามในคลิปได้เลยนะครับ เป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์อัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ